สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากเลิกงานก็เข้าบ้านนะครับก็เป็นตึกนี่แหละครับก็จะเล่าเรื่องราวระหว่างที่จะเดินขึ้นไปชั้นห้าเมื่อก่อนนะครับผมอยู่ฉะเชิงเทรานะครับก็ไม่ได้คิดอยากจะซื้อบ้านนะเช่าห้องอยู่ประมาณเจ็ดปีนะที่ฉะเชิงเทรานะครับแล้วระยะต่อมาก็ต้องย้ายนะครับเข้ากรุงเทพ ผมก็ต้องมาหาห้องเช่านะครับผมก็เคยมีประสบการณ์ในการเช่าห้องมาเจ็ดปีที่อยู่ฉะเชิงเทราออกมาแถมยังไม่ได้เงินค่าวางมัดจำอีกก็คิดตัดสินใจอ่ะซื้อดีกว่ามั้ง ซื้อเป็นตึกแบบนี้นะครับก็คือว่า เป็นที่อยู่อาศัยนะครับเพราะปกติผมก็ไม่อยากจะคิดซื้อนะเพราะว่า บ้านที่สุพรรณบุรีเป็นบ้านไม้ผมก็มีอยู่นะครับผมความคิดที่อยากจะได้บ้านไม่เคยมีนะครับแต่ปันเสียเปรียบที่ว่าเช่ากับราคาซื้อตึกประเภทแบบนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับ ทุกวันนี้สิบกว่าปีนะครับที่ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้บ้าน หลังนี้คือตึกหลังนี้แล้วนะครับผมด้วยการเหมือนเช่าอยู่อาศัยเขาเรียกว่าซื้อเช่านั่นแหละครับประมาณนั้นทุกวันนี้ก็ไม่ต้องผ่อนแล้วนะครับเสียแต่ค่าไฟค่าน้ำเท่านั้นเองแล้วก็ค่าส่วนกลางต่างๆนะครับนี่ก็คือวิถีชีวิตคิดยาวนะครับว่าถ้าเราเช่า ไม่ได้อะไรเลย ถ้าเราซื้อแบบนี้ก็ไม่ได้แพงอะไรเพราะมันเป็นที่อยู่อาศัย ไม่ใช่บ้านหรูหราอะไรยังมีห้องโถง มีห้องนอนมีห้องน้ำ มีห้องครัว ก็สามสิบสองตาราง เมตรอะไรปะตารางอะไรนี่นะประมาณสามสิบสอง <laughs> ก็พออยู่ได้อันนี้ครับ ผมก็เดินแล้วก็พูดคุยแล้วก็ดูต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เล่าสู่กันฟังว่าวิถีชีวิตการทำงานกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ยาวนะครับอยู่ไปอยู่มาถอยหลังไม่ได้ครับถอยหลังไม่ได้ที่จริงก็ถอยได้นะครับบ้านก็มีอยู่นะครับแต่มันเดินมาแล้วนะครับลูกผู้ชายตัวจริงก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพตัวเองนะครับนี่ก็เดินจนจะถึงบ้านตัวเองแล้วนะครับถึงห้องตัวเองแล้วเนี่ยอันนี้ห้องสุดท้ายคือห้องสูงสุดเลยนะครับผมก็ยังมีไม้ประดับของผมเหมือนกันจะง่อยๆหงิกๆยังไงก็สวยงามนี่นี่นี่บรรยากาศข้างบนนะครับก็สบายขึ้นมาแล้วไม่มีใครรบกวนนะครับผมเลือกชั้นห้าคือมันเป็นอะไรที่สบายไม่มีใครกวนเรานี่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  ต้นนี้เลยครับผมก็ถ่ายคลิปมาเยอะแล้วตรงเนี้ยทำให้ผมหากินได้มาหลายคลิป <laughs> อันนี้เรื่องจริงนี่นี่นี่ต้นกระบองเพชรนะครับซื้อมาตั้งต้นเล็กๆเนี่ยเขาก็โตดูแลเขาบ้างไม่ดูแลบ้างเขาก็โอเคนะเขาก็โดนน้ำฝนบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วไว้เจอเจอกันใหม่และเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับสำหรับเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับผม One two three four ดิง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 .